อนุรักษ์พันรำ นักตบชายไทยโชว์ฟอร์มเยี่ยมคว้า MVP ศึกวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup 2023 พร้อมตั๋วลุย FIVB Challenge Cup 2023 การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup 2023 AVC Challenge Cup for Men 2023 รอบชิงชนะเลิศ นักวอลเลย์บอลชายไทยลงสนามพบกับทีมชาติบาเรน ซึ่งผู้ชนะรายการนี้จะคว้าตั๋วใบสุดท้ายเข้าไปเล่น FIVB Volleyball Challenger Cup ณ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 26-30 กรกฎาคม 66 เพื่อคัดหนึ่งทีมไปเล่นวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 VNL 2024 โดยรายชื่อผู้เล่น 6 คนแรกของทีมชาติไทยประกอบด้วยบุญยฤทธิ์วงศ์ทร อนุรักษ์พันรำ นภาเดชพินิจดี กฤษดานินสวัย อนุตตรพรหมจันทร์ ประเสริฐปิ่นแก้วตัวรับอิสระธนพัฒน์เจริญสุข สรุปผลการแข่งขันปรากฏว่าวอลเลย์บอลชายไทยเอาชนะบาเรนไป 3-0 เซต 25-20 25-20 25-16 คว้าแชมป์วอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup ครั้งแรก ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของนักวอลเลย์บอลชายทีมชายไทยคว้าแชมป์ AVC Challenge Cup สำเร็จ และยังได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน FIVB Challenge Cup 2023 ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ร่วมกับจีน ชิลี โดมินิกัน ตูนิเซีย ตุรกี และยูเครนระหว่างวันที่ 26-30 กรกฎาคม 66 เพื่อหาแค่ทีมเดียวเข้าแข่งขันศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รางวัลบุคคล AVC Challenge Cup 2023 หัวเสายอดเยี่ยม 1 โมฮัมเหม็ด อับดุลเลาะห์ บาเรน หัวเสายอดเยี่ยม 2 อนุตตรพรหมจันทร์ ไทย บอลเร็วยอดเยี่ยม 1 กฤษดานินสวัย ไทย บอลเร็วยอดเยี่ยม 2 คิมมินแจ เกาหลีใต้ บีหลังยอดเยี่ยมอาลีคามิด บาเรน เซตยอดเยี่ยมวังแทกี เกาหลีใต้ ตัวรับอิสระยอดเยี่ยมไอมานฮารูน บาเรน นักกีฬายอดเยี่ยม MVP อนุรักษ์พันรำ ไทย ทั้งนี้ทีมบอลชายไทยจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันอาทิตย์ที่วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เวลา 12:10 น.ด้วยเที่ยวบิน CI 831